สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายสุขสันต์วันอาทิตย์จิตแจ่มใสนะคะ ทักทายความรัก แล้วก็สวัสดีความสุขนะคะ ที่จริงปริตาขึ้นแคปชั่นว่า สวัสดีความสุข ทักทายความรัก ทักทายความโชคดีนะคะ หลายๆคนก็อาจจะ พักผ่อนอยู่นะคะ ช่วงนี้ทางกรุงเทพ ก็ 14 วัน 1-14 เป็นวันที่ เขาเรียกว่าอะไร ร้านอาหารตามร้านอาหารทั่วๆไปเนาะ ก็จะ ไปนั่งกินอาหารที่ ข้างนอกไม่ได้ ได้ยินเสียงดังไหม พอดีพาน้องโชคดีนะคะ มาเช็คระยะนะคะ มาเข้าศูนย์ แล้วก็ มาคนเดียวนะคะ มาคนเดียวเพราะว่าน้องพิงพิงกับคุณป้า อยู่ต่างจังหวัด นะคะ แล้วก็เลย มาเซฮัลโหล มาทักทายเพื่อนๆหน่อย นะคะ หลายวันแล้วเนาะ ปริตาส่วนมากเดี๋ยวนี้จะ ไลฟ์ในเพจสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเพื่อนๆก็มีไม่เยอะ มี100กว่าท่านนะคะ ที่ เป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ว่าใน Facebook ส่วนตัวมีพันกว่าคน ซึ่งพันกว่าคนปริตาว่า บางครั้งนะคะ ปริมาณนะคะ ปริมาณเพื่อนๆมันไม่สนิทเท่ากับเพจสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองนะคะ ซึ่ง หลายๆคนก็บอกว่า ทำไมเธอไม่ไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัว ซึ่งก็ไลฟ์นะคะ แต่ก่อนหน้านี้ไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัว เยอะมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าคือความรู้สึก แบบพูดจริงๆเลยตรงๆเลยนะคะว่าคือผู้ ใน Facebook ส่วนตัวน่ะ อยากดูหนังด้วย <laughs> นะคะ ใน Facebook ส่วนตัวมันเป็นอะไรที่เป็นแบบว่าปริมาณเยอะนะคะ ถ้าพูดถึงเทียบเท่ากับ สร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองนะคะ ก็จะเป็นแบบ หลายๆคนที่เข้ามา ชมแวะชมแวะเยี่ยมแวะทักทายเพจสร้างสรรค์เนี่ยก็คือ เป็นเพจที่ปริตาสร้างขึ้นเพื่อ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองก่อนอันดับแรก แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบว่าสามารถ จะเอาแรงบันดาลใจที่ปริตาสร้างขึ้นในเพจสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตัวเองเนี่ยนำไปใช้หรือว่าเป็นแบบว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีอะไรไม่มีชื่อเสียงอะไรไม่มีแบบว่าสินค้าหรืออะไรที่ยังแบบว่า นั้นก็เขาก็สามารถที่จะแบ่งปัน ถึงสิ่งต่างๆ ถึงแรงบันดาลใจถึงการสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ คือการสร้างกำลังใจให้ตัวเองเนี่ยหลายๆครั้งก็บอกว่า โกโก้จะหมดแก้วแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะ แวะเข้ามาชมทีหลังนะคะ ว่าปริตามาเช้าเนี่ยที่จริงนัด 8 โมง แต่ว่าก็มา 8 โมงเกือบครึ่งอะค่ะ นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ เนาะ ปาริตาก็ ดีใจและยินดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีวันหยุดเยอะแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหน นี่แหละเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ ในหลายๆอย่างนะคะ งานบ้านก็เก่งขึ้นเยอะนะคะ งานบ้านคือแบบว่าบางทีมันใช้ความสร้างสรรค์ด้วยนะคะเพื่อนๆ คือบางทีบอกว่าไม่ มันแบบทำงานบ้านอย่างเดียวไม่ได้หรอก คือกวาดบ้านถูบ้าน แต่ว่าการจัดบ้าน การปลูกต้นไม้ การทำอะไรที่เราชอบนะคะ การทำอะไรที่แบบว่าเราทำแล้วมันบ้านมันโล่งขึ้น บ้านมันดูสะอาดขึ้น ต้นไม้มันดูสวยขึ้นเวลาเราตกแต่งนะ อันนี้มืดๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอดีปริตาบันทึกวิดีโอคลิปวิดีโอลงในเพจสร้างสรรค์ตัวเอง ด้วยตนเองใน YouTube ด้วย นะคะ ก็เลยถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราชอบและขอบคุณที่เรามีวันหยุดและเราก็ไม่ได้ออกไปไหน คือออกไปไหนก็ออกไปแค่ไปซื้อกับข้าวแล้วก็กลับมากินที่บ้านนะคะ ตอนนี้บ้านเป็นสิ่งที่ เราอยู่ มากที่สุดนะคะ มากที่สุด ก็คือถ้าวันหยุดก็คืออยู่ทั้งวันนะคะ ก็ออกไปแวบๆเพื่อไปซื้อกับข้าวแค่นั้นแหละนะคะ แล้วก็ กลางวันถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานนะคะ อยู่ที่ทำงาน ก็สองที่นี่แหละที่บ้านกับที่ทำงาน คืออยู่ที่ไหนแล้วเรามีความสุขเนาะ เราทำให้แบบว่าบ้านเราโล่งนะคะ บ้านเราโล่ง บ้านเราสดชื่น ปลูกต้นไม้ อันนี้ก็มันทำให้จิตใจเรา ปลอดโปร่งด้วยนะเพื่อนๆลองดูนะคะ เพราะว่าปริตาอาจจะเป็นแบบเก็บของเก่า <laughs> นะคะ คือ ขวดน้ำอะที่เราปริตาซื้อน้ำกินเนาะไม่มีเครื่องกรองน้ำ มีแต่ว่า มันเสียนานแล้วอะค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้เอา แบบเปลี่ยนเครื่องก็เลยแบบซื้อน้ำกินดีกว่านะคะ แล้วก็เอาขวดพลาสติกอะ เวลากินวันหนึ่งก็หมดไปหลายขวดอะว่าเป็นคนที่กินน้ำเก่งนะคะ ก็เอามาพักไว้เพื่อ เอาไปขายนะคะ สวัสดีนะคะ เอาไปขายข้างบ้านอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันทำให้แบบว่าเมื่อตุนเยอะๆแล้วกว่าจะได้ขายอะ ทั้งเศษกระดาษ ทั้ง ขวดพลาสติกที่เรา กิน ที่เราดื่มน้ำเนาะ ที่เรากินน้ำอ่ะ กว่าจะสะสมได้เยอะๆ แล้วก็เอาไปขาย แล้วมันก็จะทำให้บ้านเรารก ใช่ไหมคะ บ้านเรารก ปริตาก็ช่วงที่แบบว่า ทำงานอ่ะ มันจะไม่มีเวลาที่จะมาดูแลเองนะคะ แล้วก็ ป้าก็ดูแลให้เหมือนกัน ป้าก็ดูแลให้นะคะ แต่วันหยุดนะคะ วันหยุดหลายๆวัน ปริตาก็เลยแบบได้มาสะสางนะคะ มาสะสาง มาเก็บกวาดเอง มาทำอะไรเอง มันรู้สึกแฮปปี้นะ มันดี มัน บอกไม่ถูกว่ามันได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เพื่อนๆในการที่ ที่ทำ ที่ไม่ใช่ว่าแค่เราเก็บแยกนะคะ เรารับผิดชอบด้วยเนาะ เราแยกกระดาษ ออกจากพลาสติก ออกจากขวดน้ำพลาสติกอะไรเงี้ย มันราคามันต่างกัน แล้วเราก็ทำให้เรารู้ด้วยว่าอันไหนที่ ขายได้ อันไหนที่ขายไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขทุกกิจกรรมนะคะ ทุกกิจกรรมที่เราทำ แม้แต่การแยกขยะเราก็มีความสุขว่าเราก็เก่งขึ้น เราก็รู้มากขึ้นเนาะ ทำให้เราแบบ เพลิดเพลินไปกับการที่แยกขยะนะคะ แยกขยะเป็นขยะ เป็น เปลี่ยนขยะเป็นเงินนะคะ เงินค่าขนม เอาก็ได้ 70-80 บาท ก็โอเคนะคะ ดีกว่าทิ้งขยะเฉยๆนะคะ หรือถ้าอีกอันนึงก็คือโลตัสนะคะ เขาก็ แบบอยากได้ขวดน้ำหรือพวกอะไรนะ กล่องกระดาษอะที่แบบว่าไม่ใช้แล้วเนี่ย เขาจะไปทำแบบเตียงสนาม นะคะ อันนั้นก็เป็นแนวทางการบริจาคได้นะคะ อีกทางหนึ่งก็ได้บุญอีก <laughs> ก็เราร่วม ถ้าเราร่วมเนาะ แล้วเราก็ได้บุญอีก ก็เป็นอะไรที่ มันสามารถที่จะทำให้ทุกกิจกรรมที่เราทำ นะคะ รวมทั้งการปลูกต้นไม้ การอะไร การตัดแต่ง การปลูกต้นไม้ การสังเกต การ อะไร การจัดตกแต่งอ่ะ ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำให้เราแบบ ได้ออกกำลังกายบ้าง ได้ใช้ความคิดบ้าง คือบางทีมันปริตาก็หยุดแล้วก็จะนอนนะคะ นอนแล้วก็ ช่วงนี้ดูหนัง บ่อยมากขึ้น ดูหนังในทีวีบ่อยมากขึ้น แล้วก็ ถักโครเชต์เมื่อวานเสร็จไปละนะคะ ถักชายกระโปรง ต่อชายกระโปรงว่ามันมีกระโปรงยีนอยู่ตัวหนึ่ง มันสั้นนะคะ มันสั้นแล้วเราก็เลยแบบ เอามาถักระบายเพิ่มสีสันให้มันเก๋ๆ <laughs> มันเก๋ๆนิดนึง จะได้ดูแบบว่า ไม่สั้นมาก แล้วก็ปรับเปลี่ยน เพราะบางทีคนเรามันเบื่อง่ายเนาะ ถ้าไม่งั้นใส่ไปแล้วมันแบบ เบื่อง่ายมันก็จะเป็นแบบ ก็ไม่ใส่ แต่เสียดาย ก็คือยังไม่อยากบริจาค ยังไม่อยากให้คนอื่น แต่เราก็แบบ จะทำยังไงดี ก็เลยนี่แหละ อยู่ก็เป็นโอกาสดีที่แบบว่าเราหยุดใช่ไหม เราก็ไปค้นจัดเก็บบ้าน เราก็ไปเจอได้ ปริตาเอามาด้วยนะ เนี่ยเหลือเท่านี้ 2 ม้วน เพื่อนๆ อันนี้3สีนะคะ 2 ม้วนมันทำให้เราแบบ เอามา อะไรนะ เอามาเนี่ย มาทำประโยชน์ได้ดีกว่าเก็บไว้อยู่ตรงนั้น คือแบบจนลืมไปแล้วว่าเราได้ซื้อได้ มา2กลุ่ม มา2ม้วน มา2กลุ่มเนี่ยนะคะ เขาเรียกเป็นกลุ่มเนาะ ซื้อมาโดยที่แบบไม่ได้ทำประโยชน์ ได้เสียเงินไปเฉยๆ แต่ตอนนี้เขาได้ใช้ประโยชน์ ได้สร้างประโยชน์ให้กับปาริตาแล้ว ได้สร้างสีสันสดใสให้กระโปรงของเรานะคะ คือเดี๋ยวนี้ขอบคุณเก่งขึ้นนะคะ ปาริตาขอบคุณเก่งขึ้น ความสุขนะคะ นำพาซึ่งความสำเร็จ บางทีเรามีความสุขกับการที่ถักโครเชต์นะคะ เราก็สำเร็จในเรื่องของ เดี๋ยว มันมืด โอเค เนาะ มันมืดอะ ได้ละ ความสุขนำพาซึ่งความสำเร็จก็สามารถที่จะแบบ เรามีความสุขในการที่จะถักโครเชต์ใช่ไหมเพื่อนๆ อันง่ายๆอะ ง่ายๆ เราก็ทำไปด้วยความที่มีสมาธิ แล้วก็ ต้องชอบด้วยนะ เขาเรียกว่าต้องมีอะไรนะ ถ้าภาษาอังกฤษ passion passion <laughs> เด็กอีสานพูดภาษาอังกฤษนะ มี passion คือหลงไหลนะคะ หลงไหล มีช่วงหนึ่ง โอ้ เพื่อนๆก่อนหน้านี้นะ โอ้ย ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วแหละ ถักนกยูงอ่ะ เป็นโต๊ะวงกลมอ่ะนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็คือยังไม่มีโต๊ะวงกลมที่บ้านหรอก แต่ด้วยความที่แบบว่าเราชอบลายมันไง แล้วเราก็ถักยังมีความสุขเป็น นกยูงน่าจะ4ตัวยาวมากเลยนะคะ โต๊ะกลมอ่ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขาดไปแล้ว ตอนนั้นเป็นสีเหลือง หลังมาก็เลย จะรู้แล้วแหละว่าทำไมตัวเองชอบสีเหลือง ชอบสีเหลือง ชอบสีเขียว แต่ตอนนี้ชอบสีเขียวด้วย ว่าสีเขียวเป็นธรรมชาติ เป็นต้นไม้ เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็รู้สึกว่าเราสดชื่นนะคะ เราสดชื่นมากขึ้น โอ้ ผ่านไปแล้ว 11 กว่านาที นี้สบายๆนะคะ เพื่อนๆ เป็นแบบว่า จะเป็นวันขี้เกียจก็ไม่เชิง เป็นวันพักผ่อนนะคะ พักผ่อนหลายๆคน ก็ เดี๋ยวหลายๆคนเดี๋ยวก็จะแวะมาทักกัน เพราะว่าเป็นการปาริตามาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ ความสุขนำพาซึ่งความสำเร็จ ไม่ว่าอะไรก็ตามให้ความสุขนำทางเรานะคะ และความสำเร็จจะตามมาทีหลัง นะคะ เพราะว่าถ้าบางทีเราเน้นแต่ความสำเร็จอย่างเดียวโดยที่ไม่นึกถึงไม่ใส่ใจในความสุขของตนเองอ่ะ มันจะเป็นแบบสำเร็จแบบ แห้งๆอ่ะ สำเร็จแบบไม่สดชื่นอ่ะนะคะ แต่เราถ้าความสุขด้วยความสำเร็จก็จะตามมา เพราะว่าสิ่งไหนที่เรามีความสุข เราก็จะชอบ เราก็จะหลงไหล เราก็จะทำมันด้วยความแบบใจเบิกบานอ่ะ ใจแบบอยากทำอ่ะ ใช่ไหมคะ แล้วสุดท้ายมันก็จะสำเร็จ สำเร็จตามที่เราต้องการ เราได้ความสุขระหว่างทำงานด้วย ระหว่างทำด้วย แล้วเราก็ได้ความสำเร็จด้วยนะคะ ความสุขนำพาซึ่งความสำเร็จสุขสันต์วันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ หนังสนุก ช่องโมโน 29 ปกติก็ไม่ค่อยได้ดูโมโนเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะดู YouTube นะคะ เพื่อนๆทำอะไรกันบ้างเนาะ หลายๆคนก็ อาจจะ วันนี้วันส่วนมากจะเป็นวันพักผ่อนหรือเปล่า วันหยุดหรือเปล่า บางคนก็ถ้าขายของก็ ขอให้ขายดีๆนะคะ ขายหมดเกลี้ยง มีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่พักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนอย่างดีเพื่อเริ่มต้นทำงาน ใครที่แบบว่ายังรองานอยู่ หรือว่ายัง รออะไรอยู่ก็ให้ได้คำตอบโดยเร็วไวนะคะ ความสุข นะคะ ก็ขอให้รออย่างมีความสุข ก็ขอให้ แบบเราทำทุกอย่างอย่างมีความสุขนะคะ โอเค ขอบคุณ ขอบคุณนะ ผมยาว มากๆ ผมยาวมากๆ เพิ่งไปทำสีผมมาเมื่อวันไหนนะ วัน หยุดที่แล้วอะ วันอาทิตย์หรือเปล่า นะคะ ได้อาทิตย์หนึ่งละ ก็ดีเหมือนกัน ถ้าผมแต่มันออก คืออยากได้ที่จริงอยากได้จะได้สีเขียว สีเขียวแบบหม่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันไม่ได้ มันได้ออกมาเป็นสีเดิม เพื่อนๆใน YouTube อาจจะไม่มองไม่เห็นนะ นอนมืดนะคะ ขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะ ขอให้เพื่อนมีความโชคดี ขอให้เพื่อนมีความรักที่ดี ขอให้เพื่อนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ พระคุ้มครองในทุกสรรพสิ่งที่ทำ โอเค ปริตาขอตัวละ เดี๋ยวจะทำกิจกรรม เราทำหรือว่ามีหนังสือด้วยนะ มีหนังสือมาอ่านด้วยนะ พลังจิตสร้างชีวิตของ พันโทอนันต์ชินบุตรแปลนะคะ ลองดูถือไปถือมาอยู่เนี่ยค่ะ แต่เราก็ ส่วนมากคน <laughs> ชอบฟังคนที่แบบว่า สำเร็จแล้วอ่ะ เขาจะชอบอ่านหนังสือเยอะมากๆ ปริตาก็อยากจะเรียนแบบเขาบ้าง ซึ่งการเรียนแบบอ่ะ แต่เราก็ต้องมีความสุขในการเรียนแบบด้วย ถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบอ่านหนังสือเลยแบบ ให้เป็นให้ตายยังไงก็แบบ เนาะ มันก็ไม่ได้อ่ะ มันก็จะไม่หลงไหล มันก็จะไม่มีความสุข มันก็จะแบบ ความทุกข์อะ <laughs> แต่อันนี้เริ่มชอบที่จะอ่านหนังสือในการพัฒนาตนเอง โดยเฉพาะพัฒนาจิตใจ นะคะ ตอนนี้อยู่คนเดียว เพราะว่าวันอาทิตย์น้อยหลายคนก็อาจจะไม่ได้มา เช็คระยะ หรือว่าปริตาอาจจะมาเช้าไป เพราะว่าเขาอาจจะนัดมาไม่เหมือนกัน ของปริตาที่จริงประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ประมาณ 2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้ว นะคะ มา 8 โมงครึ่ง นะคะ ก็น่าจะเสร็จ 9 10 ประมาณเกือบ 11 โมง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาทักทายกัน ทีหลังนะคะ ทีหลังที่แบบว่า หลังจากที่แบบว่าเข้ามาแวบๆนะคะ คือสิ่งไหนที่แบบว่าเราให้แบ่งปันได้ ปริตาก็ชอบแบ่งปันนะคะ แต่ก่อนเป็นคนที่พูดไม่เก่ง แต่เราสามารถฝึกได้ทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างเราสามารถฝึกได้เพื่อนๆ แต่ก่อนก็ไม่คิดหรอกว่าตัวเองจะมาไลฟ์ จะมาพูด จะมาแบ่งปันอะไรแบบนี้นะคะ คือมันไม่ใช่ บุคลิกเรานะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ มีมนุษยสัมพันธ์ดีอยู่นะ <laughs> อันนี้รู้ตัวว่า คืออันไหนที่เรารู้ว่าเราเป็นยังไงอ่ะ คนที่อื่นอาจจะมองเราอีกแบบนึง แต่คนที่รู้เราจริงๆ คือตัวเราเอง นะคะ ว่าเราชอบอะไร เราทำอะไร เราคิดอะไร คนอื่นอาจจะแบบ เราอาจจะแสดงออกในสิ่งที่แบบว่ามันต้านกับใจเราก็ได้ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นในสิ่งที่เราทำ แต่เขาไม่รู้ว่าใจเราลึกๆแล้วเราต้องการอะไร ลึกๆแล้วเราคิดอะไร สิ่งที่เราทำนะคะ สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราคิดกับตัวเองนะ มันออกมา อาจจะออกมาโดยที่แบบว่าเนี่ย ณ ตอนนี้เนาะ ก็เหมือนแบบว่ายังไม่มีใครมาชม ก็มีมาแวบๆอยู่ เราก็อาจจะคิดอะไรไปเรื่อย อาจจะคิดว่าไม่มีคนเข้ามาดูเข้ามาชม แต่ปริตาถือว่าสิ่งนี้เป็นการที่ทำให้เราฝึกนะคะ ฝึกพูดกับกล้อง ฝึกพูดแบ่งปันกับตัวเองนะคะ ก็ดีเหมือนกันทำให้เราแบบได้ใช้สมาธินะคะ ได้ใช้แบบสิ่งที่เราอยากพูด ใครพูดได้ตั้งแต่เกือบ 20 นาทีเนาะ พูดเองคนเดียวเนี่ย แต่ก่อนว่าเขาพูดได้ไง โอ้ย แต่ตอนนี้หรอแบบมันง่ายขึ้น สิ่งไหนที่เราทำบ่อยๆ สิ่งไหนที่เราแบบ ทำ เก่งๆอ่ะ ชำนาญมากขึ้น มันก็จะเกิดความชำนาญมากขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ทดลองทำ ขอให้ลงมือทำเท่านั้นแหละ แล้วก็ทำซ้ำๆต่อเนื่อง ตอนนี้ปริตาก็ยังพูดอยู่เรื่องของการ ออกกำลังกายยังทำไม่ได้เลย นะคะ ยังทำไม่ได้เลย เพราะว่าแบบ เมื่อวานน่ะ คือข้าวเช้า ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเย็น เมื่อ 4-5 โมงแล้วเพื่อนๆข้าวเที่ยงอ่ะ ก็เลยข้าวเย็นเรากินไม่ได้ท้องอืดนะคะ คือตั้งแต่คลอดน้องพิงพิงแล้วแหละ เป็นอะไรที่กินข้าวเหนียวแล้วท้องอืดกระแดะมากอ่ะ <laughs> นะคะ กินแต่ข้าวสวย ว่าข้าวสวยแล้วแบบ ก็จากข้าวสวยข้าวขาวธรรมดาก็เปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้อง ซึ่งคิดว่ามันมีประโยชน์ สิ่งไหนที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์ เราก็จะแบบ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อให้สมกับ วัยของตัวเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแต่หลายคนก็อาจจะ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ ปริตาก็จะ50แล้วอย่างเงี้ยมัน อีกไม่กี่ปีเนาะมันก็จะ50ทำให้เราแบบต้องดูแลร่างกายของเราที่แบบเขาอยู่กับเรามานานถ้ามันย่อยยากเป็นท้องอืดถ้ากินอะไรแล้วมัน ไม่สบายตัวเราก็ งดนะเนาะ เราก็ต้องดูแลเขาด้วย นะคะเราต้องดูแลร่างกายเราตัวเราด้วยว่าถ้างั้นถ้าร่างกายเราป่วยขึ้นมามันก็ลำบากนะคะช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองนะคะดูแลตัวเอง ทุกๆอย่างว่าเขาดูแลเราเต็มที่แหละร่างกายเราดูแล แมสก็มีนะเพื่อนแต่ว่าอยู่คนเดียวก็เลยไม่ใส่ โอเค bye bye ขอบคุณมากๆจริงๆอยากจะพูดเยอะมากกว่านี้เดี๋ยวบันทึกคลิปวิดีโอดีกว่า นะคะขอบคุณจริงๆความสุขนำพาซึ่งความสำเร็จนะคะเพื่อนๆให้ความสุขนำทาง ให้สิ่งต่างๆจะตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ เงินน่ะคือทุกอย่างคือพลังงานปริตาพูดกับเพื่อนว่า เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ในห้องน้ำเราอยู่ที่ไหนสัญญาณโทรศัพท์มันวิ่งมาไงปริตาอยากจะเห็นมากเลยว่า เนี่ยที่ปริตาใช้ Facebook อยู่ใช่ไหม ไลฟ์สดอยู่เนี่ย คือมันแบบว่าเพื่อนทุกคนที่แบบเป็นเพื่อนกันหรือว่าเข้ามาติดตามปริตาเนี่ย ก็จะเห็นเรากำลังพูดอยู่ปริตาแล้วว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แบบว่า มันสัญญามันมายังไงนะอะไรอย่างเงี้ยมันต่อมายังไงมันเป็นเส้นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ ทุกอย่างมันคือพลังงานไง ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ว่าจะเป็นถักโครเชต์ไม่ว่าอะไรเงี้ยเขารับรู้ เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มือถือแท็บเล็ตนะคะ โดยเฉพาะร่างกายของเราหรืออะไร ที่อยู่กับเราตลอดเวลานะเขารับพลังงานจากเราได้ เราอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์โกรธอารมณ์โมโห นะคะ ปริตาก็พยายามที่จะระวังอยู่ว่าชอบดูหนังเรื่องพวกแบบต่อสู้กันแอคชั่นพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเปลี่ยนต้องปรับอารมณ์ตัวเองบ้างเพราะว่าถ้าไม่งั้น มันอันตรายนะพลังงานพวกนี้มันซึมเข้าเร็วมากเลยนะคะถึงแม้เรามองไม่เห็นนะคะถึงแม้เรามองไม่เห็นแต่มันก็ ใจของเราจิตวิญญาณเราสามารถซึมซับได้นะคะซึมซับได้พลังงาน สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เนี่ย มันมาได้ยังไงมันเป็นแบบไหนคืออยู่ที่นี่เพื่อนๆเห็นเราหมดเลย เขาเรียกว่าเป็นสายเหมือนสายแบบฟ้าผ่าหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน เราส่งพลังงานดีๆออกไป เราส่งความสุขรอยยิ้มออกไป ปาริตาว่าสิ่งคนที่ได้คนแรกนะคะ คนก็คือตัวเราเองนะคะ สร้างพลังงานแห่งความสุข สร้างพลังงานแห่งรอยยิ้มนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับพลังงานจากปาริตา คือมันสัมผัสได้ บางคนถึงแม้ว่า คำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สัมผัสได้เหมือนกัน การกระทำของเขา บางทีมันแบบพลังงานคือความโกรธ ความโมโหนะคะ มันจะประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยน้ำเสียง ประกอบด้วย สีหน้า ดวงตาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ มันจะ หลายๆอย่างเราก็จะสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าคนที่เรากำลังพูดตั้งใจฟังเราหรือเปล่า เขากำลังโกรธหรือเปล่า เขากำลัง โมโห หรือกำลัง น่ารัก หรือกำลังอะไร นะคะ โอเค หลายครั้งโอเคแล้วนะเนี่ย 22 นาทีแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ โชคดี